สวัสดีครับ เจอเจอกัน กับพวกเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ วันนี้จะเอา พระเอกของช่องอีก หนึ่งเชือกนะครับ
เบนนะพี่เบนมา
จะมาโชว์
เบนนะพี่
เหมือนลูกพี่ส่งของเขานะครับ
เบนนะ
มาดูว่า ลูกน้อง ธันวากับ ลูกพี่ส่ง คอยดูว่าเชือกไหนจะเก่งกว่ากันนะครับ ธันวานี่ได้กี่ท่าครับ
ประมาณนี้ ผม ไม่แน่ใจครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปทีละท่าก่อน
เราจะทำไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ เดี๋ยวเขามาถึงเรา เราจะอายครับ มาพี่มา
<laughs> อาจจะสร้างอีกท่าหนึ่งได้อีกท่าหนึ่งก็ได้นะครับคอยดูนะครับ
มาพี่พี่มา
อืม
เอาสวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับก่อน
มาพี่พี่เบนนะพี่ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเขาทำท่ากันเลยครับ
ครับเลยครับก่อน ครับ
ครับก่อนเลยสวัสดีครับพี่ครับพี่เบนนะพี่สวัสดีครับก่อน
ครับพี่ ครับ ครับ ครับเออนี่กล้องนี่เออครับ
ครับเลยสวัสดีครับพี่
ครับโอ
เฮ้เนี่ย้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่แค่เริ่มครับ
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวยครับเลย
นี่เป็นการ warm up นะครับ
สวยครับเลย
warm up นะครับ
ครับเลยสวยครับสวัสดีครับ
นี่เป็นการ warm
โอ้ยสูครับก่อนดี
warm ของเอ้ย
ครับเออ สวย
ครับเออสุดยอดครับ
ครับสวัสดีครับพี่ดี พี่ดีสวัสดีครับก่อนครับก่อนนี่
สุดยอดครับสุดยอดครับเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากลูก
สวัสดีครับ ครับสวยสวัสดีครับสวย
เออ นี่จะมาดูความสามารถของ
เราก็ต้องมีแนวล่อก่อนนะครับ แนวล่อของเราก็ไม่มีอะไรมากครับ
<laughs>
เป็นลูกอมครับผม
นี่ครับให้เขาอมครับ
นี่
นี่ ก็มาดูความสามารถ ของ
ครับ
ท่านชายวาวานะครับ
ครับผมอ่ะนอนลงนอนลง
ความสามารถ
นอนลงกันนอนลง
เมื่อวานก็ดูของบุญทรงไปแล้วนะครับท่านสงสัยนะครับ
นอนลง นอนลง นอนลงดินอนลง นอนลงจับลงดินอนลงจับลงลงนอนลง
นี่มาดูของตัวเล็กนะครับ
นอนลงนอนลง
คอยดูนะครับว่า
นอนลงนอนลงนอน
เชือกไหนจะเก่งกว่ากันนะครับ
เออ ดีเอาบน
เอา
บนตรงกันสวย แค่แล้วแค่สวยขานี่เออขา
เอ้ยดีมากลูก
ขาเออขาดิเออดีมากลูกเออี
เออทำได้ด
ดีเอาใครอยากถ่ายรูปก็ได้นะครับ
เฮ้อ อื
ถ่ายแชะ
มอืม
เช็ค
เออเออ
เอาพี่ เอ้ย
เฮ้ย
เอา
นี่ครับ
อาเต้นกันเลย
เอา
อาเต้นกันเอาชกอาเต้นดิอาเต้นดิอาเต้นไปอาเต้นดิเออเอา
จากถ่ายแล้วปะ เอ อดูท่าเต้นนะครับ
เออเต้นไปเออเต้นได้เปลี่ยนขาด้วยเปลี่ยนขาด้วย
เมื่อวานเจอ
อาเต้นดิ
เมื่อวานเจอไอ้สายเอวนะครับ
อาเต้นดิ อาเต้นดิ อาเต้นดิเออเต้นไป
วันนี้เจอ
อาเต้นไปเออเต้นไปดิอาเต้นไปเออเต้นไป
ท่าเต้นของ
อาเต้นไปอาเปลี่ยนขานั่น
รุ่นน้องนะครับ
ขา ขาดิเออเออเต้นไปเต้นไป
นู่นครับ นู่นก็เต้นตามเหมือนกันนะครับดูครับดูครับ
เออดีดี
ดูครับ
ดีดีเต้นไป
ไม่ยอมแพ้ครับโอ้ดูครับ
เต้นไป
ดูครับดูครับเออท่าหากินหน่อยครับนี่ฮะท่าประจำครับ
อาเต้นไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาเต้นไปเออเต้นไปเออเต้นไป เอาเตะไปดิเออเตะไปดิเตะดิ
ดูครับแต่ละเชือกครับจะเต้นท่าเหมือนกันครับ
ดีตัว
อือ
เอาดี
อือดูครับดูครับเออ
ดีเอาเปลี่ยน
ข้างหลังก็ใช้เอวข้างหน้าก็ใช้ขาครับอู้ดูครับ ดูเบิ้ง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 ทรง ทรงทรงมักเอวอ่ะ ดูธันวาครับ ดูธันวานะครับเออเออดู เออไม่น้อยหน้าครับดูครับดูบุญทรงครับดูบุญทรงครับ เออ บุญทรงกูอายครับดูครับ บุญทรงก็ไม่ยอมแพ้นะครับ นี่ เอา โอ้บุญทรงหยุดแล้วครับ ธันวาของเราก็ยังอยู่ครับ ดูครับ แน่นอนเด้อวะ
มามาเพี้ยนนะเพี้ยนนะ เฮ้
ถ้าหากินมานี่
อืมทำนี่ละ เฮ้ย
ส่งก็เอวดีเด้อวะส่งอ่ะ
เต้นกันหรอ
เออ
แม่นหรอ
เออ เป็นสู้กัน หน่อยหนาดอก เอา จักขาด
เจ็บมา เจ็บมา เจ็บมาเจ็บมา เจ็บมา
เออครับ
เจ็บมา
เราจะเก็บห่วงมาทำอะไรก็ดูครับ
เจ็บมา
คอยดูครับเขาจะเก็บห่วงมาทำอะไรครับโอ้ไม่ยอมเก็บครับพื้นนี้ครับ
เจ็บเจ็บเอาไป
ต้องเก็บให้ครับ
มาพี่
โอ้
มาเจ็บ หมุนเลย
ขายหน้าไปแล้วหนึ่งครับ
เออเจ็บมาเออเจ็บมา
ดูครับดูครับดูสั่งให้เก็บจะเก็บไหมครับคอยดูครับเอาเอา
เออเจ็บมาเฮ้เจ็บ เออเจ็บเออเจ็บมาเจ็บมา
เอา
เฮ้เจ็บมาเออเจ็บ
เก็บ เฮ้ยดูครับ
เจ็บมา หมุนหมุน
เก็บห่วงมาทำอะไรคอยดูนะครับ
เออหมุนไปเออหมุนไป เออหมุนฮึบ
ปึ๊บ
หมุน
ปึ๊บ
หมุนไป
สอดเข้าปึ๊บ
หนึ่งสองเอ้ยหมุนไป
ปึ๊บเอา
หมุนหมุนเออหมุนไป
เอา เอา
หมุนไปอย่าลีละเอาหนึ่งสองฮึบ
เอา ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ย
เอาหนึ่งไป
เฮ้ย
หมุนดีๆไปกินไปหมุนดีๆเออหมุนไปเออ
ปึ๊บ อื
เออเออหมุนไปเออ
อ เอา
ไอ้หมุนไปหมุนไปหมุนไป เดี๋ยวดิ
ปึ๊บ
เออหมุนไป
ปึ๊บปึ๊บโอ้
เออหมุนไป เออหมุน
คนลุ้นก็ลุ้นอยู่ครับเออดูข้างหลังครับไปดูข้างหลังครับ
หมุนดิ เอ้ย เอ้ยเออหมุน้ไปเออหมุนหมุนไปเออเออเตะไปเออเอาหมุนไปเออเออเอาเอาเตะไปเออเอาหมุนไปเออหมุนไปเดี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 เออ
เอ ย จากหลังของเราก็เต้นครับเออจากหน้าของเราก็หมุนครับ อ่ะดูครับ นี่
เออเออหมุนไปเออ
เป็นความน่ารักของน้องๆช้างครับเป็นความสามารถนะครับ
หมุนไปเออหมุนไปเออเออหมุนไปเออเอาหมุนไปเออเตะดีเออขาหน่อยขาเออหมุนไป
ดูครับ ข้างหลังก็เต้นนะครับข้างหน้าก็
เออ
หมุนห่วงครับ
เออหมุนไปเออเออหมุนไป
นี่ครับดูครับ
เออหมุนไปเอาหมุนไปเออหมุนไป
ดู ดูเป็น
หมุนไปเออเออหมุนไปเออเออหมุนไป
ความสมัครสมานของเขานะครับดูครับ
เออหมุนไป หมุนไป
ดูนี่เต้นนะครับ
เออหมุนไป
ตรงนี้เต้นครับ
เออหมุนไปเออ
เอาข้างตรงกลางเดาเนี่ย
เออไม่ใช่
มองกลางอ่ะคนคนกลางอ่ะ
เออ อย่าให้ทำ ไอ้เขาหมุนไปดิ
เออ
หมุนไปเออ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 เออหมุนไป
หมุนไปหาบุญส่งนี่จะส่งห่วงหรือเปล่าครับ
เออหมุนไป เออหมุนไป
อื
หมุนไปดิเออ
ม
เออดิ
นี่
เออหมุนไป
เหมือนจะไปอวดนะครับว่าเอ้ยบุญส่งทำเป็นหรือเปล่าบุญส่งอ่ะเอ้ย
เออ เออเอาพอโอเค
เออนี่ครับ
โอเคครับ
โชว์ให้บุญส่งดูครับโชว์ให้คนแก่ดูนะครับ เอาบุญส่งเฮ็ดที่นี่มึง
บนสูงบนสูงสูง
เอา
บนสูง
ไปดูบุญทรงครับ
บนสูง
จะน้อยหน้าไหมครับคอยดูนะครับ
บนสูงเอาเป้าเออเอาหมุนหมุนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
หมุนเลยหมุนเลยเฮ้ยเฮ้ยหมุนเลยเออหมุนไปเออเออหมุนไปเออเออ
โอ้ บุญทรงได้ท่าเดียวครับ
เอาหมุนไปเออ
ได้แค่เอวเท่านั้นนะครับค่าหากินของเขาครับ
เออเอาละเอาละพอละพอละพอ
เออโอเค
เออโอเคบอลนี่ไหมคุณส่งไหมตรงนี้นะอ่า สวัสดีครับผมขอบคุณในไลน์ครับ
พอเลยละ มันสิไกลหนาเขา
เอออันนี้
ว่าบ่เป็นครับ
เอารางวัลกันรางวัลกัน
บ่หานบอกเนาะ ให้รางวัลนี่
รางวัลของเราครับ
อืมอาปากรอทั้งสองครับ ดูครับ
เอาสวัสดีครับกัน สวัสดีครับกันสวัสดีครับพี่สวยสวัสดีครับพี่สวยสวัสดีครับพี่สวยเลยครับกัน
นี่นะ เออเสียงดูเสียง
ครับกัน ครับดีครับดี
อืม
ครับพี่สวยเออ
เสียงช้างแต่ละเชือกเสียงก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่สำหรับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นบุญทรงกับน้องธันวานะครับนี่ครับเป็นพระเอกของช่องของเรานะครับทั้งสองเชือกนะครับพลายบุญส่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับผม
นี่ อันนี้ พลายส่งเสริมนะ
ครับ
ดูตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นพลายน้องธันวานะครับนี่ น้องธันวานี่จะห้าปีห้าปีป่ะติด
เอาบนสูงไปโชว์บนสูง บนสูงฮะ
ห้าปีป่ะ
ครับบนสูงเออสูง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 บนสูงสูงบนสูง
อืมดูครับ เป็นช้างพลายทั้งสองเชือกนะโอ้โชว์งาดูครับดูครับโชว์งาครับ
สูงบนสูงดิเออสูง สูงดิสูงสูง
อืม
บนสูงสูงเออสูงสูง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ส่ง
บนสูง สูงบน
จะโตทันนะนะ จะโตทันนะนะเฮ้ย
เอาพี่ ยืนพี่ เอาโชว์กัน เอายืนสักเอายืนลง
เอา โชว์เดียวเลย
เดี๋ยวนะพี่ มาพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว
เอาทรงเห็ดใดเดี๋ยวเอา
เอาบนสูงยืนลงขึ้นขึ้น
ว่าเห็ดใดบ่
ขึ้นลงนี่มาพี่ พี่กันเอากันเดิน
เอาเราจะพบกับท่าต่อไปจำวันนี้นะครับ
ยืนขึ้น
ของรุ่นเล็กนะครับ
ยืนขึ้นเลยขึ้นลงยืน ขึ้นลง
ดูครับดูครับอุ้ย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 
ยืนดี
อุ้ยอุ้ยผลักไว้
เออเอาพี่พี่เดินพี่เลย
เอ้
เดี๋ยว
ท่านี้ก็ผ่านไปได้ดีครับเออดูความสามารถของ ตัวเล็กนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาหกสูงหก
เฮ้ย เฮ้ย
หกสูงเลยหกหนึ่งหกสูงเลยหกสูง
เฮ้ย เฮ้ย ขาหน้าแล้วก็ขาหลังครับทีนี้ครับดูครับ
อีเบรกอี
นี่นี่
เออ เออพี่เออโอเค เดี๋ยวต่อไปสิเล่นเล่นเล่นว่าเบรกยก
อืม อันนั้นเจ้าอ่ะนั่นเลย
เออ
ดีนึกว่าจะสั่งแล้วจะไม่ทำตามนะครับ ว่าควานจะขายหน้าซะแล้ว
มาพี่พี่เฮ้ยมาพี่พี่นี่เดี๋ยวนะหันหน้ามาหันหน้ามา
สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับพระเอกของช่องเรานะครับ
ลง
พลายบุญส่งกับน้องธันวานี่ครับ
เฮ้ย
เห็นตัวจริงนะครับ
เอาบนสูง เบรกเอ้าเบรก
<laughs> <laughs> บนสูงยังสั่งอีกอย่างไปอีกอย่างครับเอาบนสูงไปไป
เอามือซื้อบายบายยกมือขึ้นบายบายเลยกวักกวักเลยกวักดีเออกวักดีกวักดีเออกวักดีกวักดี
ไปอือ ควัก ควักควัก
เอามือซื้อกวักเลยเออกวักดี
เอ้ยบาย
ดีดีกวักดี
เอ อถ้าบายเอ้าให้บายจะเต้นครับ
กวักดีกวักดีเฮ้ อย่ามาให้เต้นอย่ามาเต้นครับ
นี่ครับ เป็นการสั่งที่
เอากวักดีเอากวักดี
เข้าใจไปคนละทางคนละเรื่องนะครับ
เอากวักดีเออกวักดี เออกวักดี เออโอเคโอเคอ่า
อืม
ขอบคุณครับเก็บมาเก็บมา
น่ารักมาก เอ้ยเก็บยัง
เก็บเออเก็บนั่นมันยังนี่คนคนหนึ่งกัน
เออเก็บเงินเออเก็บติ๊บนี่เอาเก็บติ๊บนี่
เออเก็บเก็บเก็บมาเออโอเค เก็บมาเออ
เอาเอ อได้หลายเดี๋ยวเนาะ
เก็บมาเก็บมา
ครู
เก็บมา
<laughs> โอ้หลายเนาะได้หลายเนาะเอ้ย
เออเก็บมา เออเก็บมาเก็บเก็บเก็บเออเก็บมาเออโอเคอ่าขอบคุณขอบคุณคุณแม่ด้วยครับ
อ่าขอบคุณกันขอบคุณ
ขอบคุณด้วยสวยๆสวัสดีครับเลยครับสวยๆเลยครับกันสวัสดีครับสวยๆ
ครับ
ครับเลยครับสวย
เออครับเร็ว
ครับเลย
ครับ
ครับกันดีแหม
เออเออสุด
ครับเลยเออครับนี่
ดีมาก โอ้น่ารักมากโอ้ยเชื่อฟังจังเลยเยี่ยม
เดี๋ยว เราต้องมี อาหารให้กินด้วย
<laughs>
สวัสดีครับกัน
เอ้ย
ครับกันสวยๆ ครับดีแหมครับกันสวยๆ
ครับ
ครับเลย
สวยๆ
ครับเลย
ครับด้วยเสียงด้วย
ทานทานด้วย ครับสวยๆดีดี
อืม โอ้ดูเสียงนะครับ
เออดีดี ดีดี ดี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 
โอ้ย
ครับดี เออ
เสียงเป็นตาห้องไห้แต่เนาะ เสียงไง
ครึ่งสองเลย
เสียงหน้าหักตัว เสียงคือเขียดห้องไงเนาะ
แหม
<laughs>
เอา
นี่เราดูแล้วนะครับความสามารถ ของแต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นพระเอกของช่องทั้งสองความสามารถก็แตกต่างกันนะครับเก่งเล็กเก่งใหญ่นะครับเก่งคนละอย่าง เอาอันนี้ละ พ่อหอมปากหอมคอ
ครับผม
พอได้หัวได้ม้วนท่าน
เอาเท่านี้เนาะ
เออเจ้าสู้ยังเจ้ามีความสามารถหรอ
ครับ มีก็ ลำขั้นครับผม
<laughs> ลำกัน
ลำขั้น
เอาสวัสดี
สวัสดีครับ
เออ
เอาละ
บ๊ายบายครับ
ฝากช่องกันเนี่ยครับพี่พี่
ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้อยคำใดวาจาใดการกระทำใดที่ไม่สุภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปโชคดีมีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ